สวัสดีครับ วันนี้นำเสนอนะครับบันไดไม้สักประสานนะครับ รวมถึงราวบันได นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเรียกลูกแก้วบ้างบางทีก็เรียกกันตกบ้างนะครับ ประมาณนี้ราวบันไดทำจากไม้สักประสานนะ แล้วก็ เนี่ยบันไดนะครับ รวมถึงไอตัวคานตัวเนี้ยแม่บันไดเนี่ยนะครับก็ไม้สักประสานเหมือนกันด้านล่างนะฮะที่รองรับนะ ก็ทำจากไม้สักประสานนะครับไม้สักประสานทำได้หลายอย่างนะครับ นะครับไม้สักประสานทำได้หลายอย่างนะ คุณลูกค้าบางท่านได้เข้ามาชมแล้วก็ได้สั่งกันไปเยอะนะครับ นะครับตัวนี้แข็งแรงทนทานนะครับผม เนี่ยนะครับปึ๊กเลยนะครับแข็งแรงทนทานเป็น บันได ทำจากไม้สักประสานนะครับ ผู้ที่สนใจหรือนะครับคุณลูกค้าที่สนใจสั่งเพิ่มเติม นะครับแนะนำมาก็ ทางเรายินดีรับใช้และบริการนะครับ ขึ้นมานี่หน่อยแป๊บเดียวนะครับมาชมกันตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ เราต้องมีการแถมนะครับ เป็นไม้ฝาเหมือนกันนะครับ ไม้ฝา สวยงามนะครับที่นี่นะครับบริษัทแสงประไพ ผู้ผลิตและจำหน่ายไม้สักแปรรูปไม้สักประสานและไม้สักโครงจ้อยนะครับรวมถึง ผลิตภัณฑ์ต่างๆเกี่ยวกับ ไม้สักประสานนะครับเราอยู่อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง นะครับ ขอบพระคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ